เป็นไง
ปากแดง
จัดให้
สวัสดีครับพบกับผมช่อง i Bird Channel วันนี้เราจะมากิน
ไอเบอร์ชาแนล
นี่เลย อะไรวะ มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนะครับ มีของแอมด้วยนะ ผักนี่
ผัก
ผัก ผัก
วันนี้ครับวันนี้เด็กๆนะครับ ตามคำเรียกร้องเด็กๆครับอยากกินมาม่าเผ็ดเกาหลีแซ่บคูณสองนะครับ เดี๋ยวดูนะครับงานนี้ งานนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่าง ติมกับเติ้ลนะฮะ ก็แมตช์นี้ จะเป็นศึกชิงเจ้านักกินเผ็ดนะครับ
อุ้ยผมเนี่ยนักกินเผ็ดแบบโลก
กติกาของเราก็จะตั้งไว้ว่า งานนี้ถ้าใครกินน้ำก่อนจะเป็นผู้แพ้นะครับ
แล้วจะไม่ได้ตั๋วดูหนัง
เราจะมีของรางวัลให้ครับเป็นตั๋วดูหนังฟรีครับพาแฟนไปดูได้นะครับงานนี้
เขามีวิธีการกินของ
แล้วก็ ให้ทั้งคู่นะครับ เริ่มกินได้ครับ
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ข้าวทุกจาน
อย่าลืมนะครับใครกินน้ำก่อนแพ้นะครับ
อืมแค่คำเดียวเผ็ดเลยอะ แค่นิดนิดอะยังเผ็ด
อืมไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลย อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไม่เผ็ดฮะไม่เผ็ดเลย
สู้ๆครับ
เป็นไงครับ
ชิวๆฮะ
อย่าลืมนะครับศึกเจ้ากินเผ็ดนะครับศึกเจ้านักกินเผ็ดนะครับดูนะครับสองคนนี้ใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ อร่อยไหมครับ ใครอย่าลืมนะครับใครยกมือขอน้ำก่อนนะครับจะเป็นผู้แพ้ทันทีนะครับ
เรายกแล้วนะ
ไม่เอาหัวเอาหัวเลย
เหงื่อแตกเลยค่ะ
กินกันอย่างดุเดือดครับยังไม่มีใครพูดจาไม่มีใครพูดอะไรครับ ปากปากเริ่มแดงนะครับ เอาน้ำไหมเอาเอาน้ำไหม
ไม่เอาครับ
คุยกันบ้างก็ได้กินอ่ะ
มันไม่อยากจะคุยแล้วนะ
เป็นไง
ไม่อร่อยแล้ว
ถามความรู้สึกครับตอนนี้เป็นไงครับคุณติม
ช้าปากครับ
เป็นไงครับ
ช้าปาก
อืม
ชาปากเติ้ลนะครับ
หวานอะ
หวานเนี่ย
โจน โจนเนี่ย ไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่า
แพ้ก็แพ้ไปแค่นั้นแหละ
เออเอาแม่ก็แพ้ไป จัดให้ตามคำเรียกร้อง อะไรเฮ้ย
เดี๋ยวปวดท้องกันมึงสองคนอ่ะ
อยากโดนจังเลยอุ้ยปวดท้องแล้ว
มึงก็ตัวดีเลย อะไรเนี่ยพ่อ ปวดท้อง
เริ่มนั่งไม่ติดแล้วอะ ยืนกินแล้วอะ
ลวกใหม่ รอพริกออก ปากแดง
จัดให้ กินที่ปากลำปากที่ตูดเลยนะ ยอมแพ้ได้นะยกธงได้นะ
โอ้
ยอมแพ้ได้นะ เดี๋ยว
เอาไปมาเดี๋ยว
โอ้ยมันยั่วไม่ไหว
ยอมแพ้ได้นะนี่นะมีนะนี่ มีนะนี่เอาไหม ชื่นใจว่ะ
นี่ก็ได้นี่ก็มี มีแก้วนะแต่ไม่ให้กินนะ
เอากินต่อเนื่องดิ
ให้นั่งดูแบบ
อร่อยไหมเราเลยลงรีวิวดิว่ารสชาติเป็นไง
รีวิวไม่ถูก
หอมหวานอร่อยครับ
โอ้
โอ้แค่นี้อาการก็ออกแล้วอะไรวะ
มันเก็บอาการอยู่
มันยังดียังมีผักมานั่นน่ะมันผักมันมีนะมึงเอ้ย
ตามคำเรียกร้องจัดให้ ยกธงได้นะ
แล้วของนี่คืออะไรถอดเสื้อเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงไม่รักษาภาพพจน์กันเลยอะ
ขอให้พระเจ้าลงโทษมึงยังหนัก อุ้ยจะกินเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง ไม่ไหวก็บอก
ธรรมดา ธรรมดาที่นี้เรื่องง่ายๆ
ผ่านไปแปดนาทีแล้วนะ
ถ้าเกิดไม่มีใครยอม
เรากินให้หมดอ่ะ
ถ้าเกิดสิบห้านาทีไม่หมดก็คือแพ้ทั้งคู่
เออ
กดได้พักไปไม่รู้หลังกัน
ห้ามห้ามหยุดกินดิ
ก็ไม่รู้อ่ะก็มีเวลาห้าสิบห้านาทีอ่ะ
ต้องกินต่อเนื่องอ่ะ
หมดหมดถ้วยแล้ว
เออ
น้ำก็ไม่ให้
อ้าว อ้าว ก็ก็บอกแล้วไงนี่นี่นี่คือเกมไงตามคำ ใครตุกติกปรับแพ้เลยนะ
เริ่มอยู่ไม่สุขกันแล้ว
โอ้โห
ถ้าครบสิบห้านาทีถือว่าทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ
แพ้ทั้งคู่นะเว้ย
ถ้าไม่หมดอ่ะ
อ้าว
กดดันจัง
อ้าวก็ต้องมีกติกาดิ
อ้าว เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าทีใช่ไหมเก้าแล้วนะ
อ่า
โอ้โห
ต้องมีกติกาดิผ่านไปสิบนาทีแล้วนะ
ก็ติดหมด เนี่ย
สิบนาทีแล้วนะ
ไม่เอาว่ะ
เหลือห้านาทีนะ
ไม่เอา
นี่ไม่หมดแน่
แค่แข็งน้ำเย็นอ่ะ
เหลืออีกสี่นาทีนะ
บ้าขอก็จะตายแล้วมั้ย
ไม่มีกติกานะครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกครับคุณขอมาแล้วจัดให้
ก็คุณเป็นคนขอเองอะ
เออ
เอา
ตามคำขอ
เอาน้ำมาเดี๋ยวน้ำแข็ง
ไม่น่าตามคำขอเลยกู
ลองดูที่เอาเผื่อมันจะได้แข็ง
กูขอตอนไหนวะเนี่ย
เอาลอง
เอ้ย
สองนาทีแล้วครับผมยังไงครับ
ยอมไป
มือยอมไหม
ไม่เอาอะ
อ่ะ
ได้น้ำปากแดงแล้วมึง
โอ้ย
ยอมไหมครับ
เพื่อไปถึงสิที
เห็นแมวไก่ไหม
อ้าวเอาครับไม่ยอมก็ทำต่อไปครับ
ไก่ที่
จะบอกไว้ก่อนนะครับ
แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงแล้วก็ไม่ได้ไม่มีใครรู้หรอก บอกแค่นี้ กูบอกแล้วเห็นไหม
ก็รู้
มึงจะดูไงก็กลับมานี้แล้ว
ยังไง สิบสี่นาทีแล้วนะนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายยอมไหม
เปล่าแล้วเอง
ยอมไหม
ไอ้มันต้องกินน้ำด้วย
ก็นั่งแล้ว
ไม่ได้งั้นเขาเรียกว่าเกมเหรอ
เดี๋ยวนะ
เกมดิพวกมึงสองคนนะ
ใช้ไอ้หินท้าให้พ่อ พ่ออะ
โอ้โห
ท้าก็เลือกคน
ยอมไหมหมดเวลาแล้วนะ
เหลือไม่ใช่น้อย
นี่ เอาดิช่วยดิเลย
ไอ้ที่ไปเร็ว กินแล้วเร็วว่ะ
น้ำมันมันน้อย
แพ้แพ้ด้วย โอ้ยกินไม่หมดจะไป
สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา เร่งเร่งเร่งเวลาเวลา นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวน้ำให้นั่ง
อ่ะ
อ่ะ
สามารถไปแล้วให้
ถามความรู้สึกเลยครับติมรู้สึกไงครับกับการกินเผ็ดครั้งนี้
ตายครับ
จะตาย <laughs> จะตายมีความรู้สึกไงบ้างกับความจะตายเผ็ดไหมถามจริง
สี
เผ็ดไหม
เองใส่เองไม่
เขามีวิธีการกินของเขา
แล้วคุณเติ้ลครับความรู้สึกไงครับ
ใส่
รู้สึกดีฮะที่
ประเด็น
รู้สึกที่ได้ดีที่ได้กินเผ็ดไหม
ได้กิน เออไม่เผ็ดฮะ
จะเก็บอาการครับบอกเข้าไป
โอเคนะอ่ะ
ยังไม่ได้แกะ
ฝากหน่อยฝาก
ฝากกดไลค์กด
ก็
subscribe ด้วยช่องไอเบิร์ด Channel
เฮ้ยกดแล้วกดแชร์กดติดตามให้ช่องไอเบิร์ดชาแนลด้วยครับ
ก็คลิปหน้าเดี๋ยวถ้าเด็กๆจะมาทำอะไร
ผมจะเอาคืนแต่กล้อง
ทำอะไรยังไง ก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะ โอเคนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
โอเคไหม
สวัสดีครับ
โอเค
ที่หน้าเอาคืนแต่กล้องเนี่ยเจอเนี่ย